ต่อจากคลิปที่แล้วที่พูดถึงความหมายของชนชั้นกลางใช่ไหมครับ เดี๋ยวคลิปนี้อยากจะมาพูดถึงว่าทำไมชนชั้นกลางถึงล่มสลายนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับชนชั้นกลางกันแน่เนาะ จริงๆต้องบอกว่าเราเนี่ยเมื่อก่อนนะเราไม่ค่อยได้รู้สึกกับเรื่องนี้หรอกนะ มันค่อยๆกัดกร่อนอย่างบางๆนะ กัดกร่อนทีละนิดใช่ไหม แต่เราจะมาเริ่มรู้สึกหนักๆเลยหลังจากปี 2008 นะครับ ปี 2008 เนี่ย เกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมแล้วรัฐบาลก็เลือกที่จะแก้ปัญหาด้วยการพิมพ์นโยบาย QE ขึ้นมาก็คือพิมพ์เงินนั่นแหละมหาศาลเลยนะ แล้วพอผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันเลยทำให้เราเริ่มรู้สึกตัวแหละ ทีเนี้ยเราเริ่มรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันไม่ได้แล้วก็คือวันที่เราอ่ะมีรายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายพี่ฟังดีๆนะ วันที่เรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีรายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายแล้วเนี่ยทีเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ต้นตอของมันน่ะก็คือมันเกิดจากการพิมพ์เงินไง มันเกิดจากการที่เราเนี่ยไปใช้เงินในอนาคตมาก่อน แล้วหวังว่าเศรษฐกิจโครงสร้างพื้นฐานจะเติบโตเก็บภาษีได้มากขึ้น แล้วก็จะ เอาตรงเนี้ยมาใช้คืนใช่ไหมแต่ไม่เคยมีใครใช้คืนนะครับ มันเกิดจากคนที่อยู่ใกล้แหล่งผลิตเงินเนี่ย พอคนที่อยู่ใกล้แหล่งผลิตเงินเนี่ยเขาทำเพื่อทั่วไปไหมคนทั่วไปทำเพื่อทุกคนไหมไม่เขาทำเพื่อตัวเองนะครับ แล้วก็ทำเพื่อพวกพ้อง แล้วก็แบ่งเศษเงินแจกให้กับคนทั่วไปไม่กี่บาท นั่นแหละคือต้นตอของหายนะใช่ไหมของชนชั้นกลางทีเนี้ยแล้วเราจะทำยังไงล่ะเรากำลังอยู่ในโลกที่มีเศรษฐกิจแบบนี้ที่ไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้อีกแล้วนะครับ สิ่งเดียวเลยที่เราทำได้ก็คือ เราต้องหาเครื่องมือในการออมเงินที่มีประสิทธิภาพเนอะซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะที่ผมหาควานหามาแล้วเนี่ย คนอื่นคิดว่าไงไม่รู้แต่สำหรับผมอะเครื่องมือการออมเงินที่มีประสิทธิภาพที่สุดในตอนนี้ก็คือ bitcoin นะผมแนะนำให้ลองออม bitcoin ดูนะครับออมในระยะยาวเนอะรับรองว่าเราจะหนีตายจากการตกชั้นของชนชั้นกลางได้อย่างแน่นอนนะครับ